ก้อนเลือดแห้งในสมองเกิดจากอะไร มาเช็คสัญญาณเตือนความผิดปกติจากภาวะเลือดออกในสมอง พร้อมวิธีป้องกันเพราะรุนแรงถึงชีวิตค่ะ เลือดออกในสมองจัดเป็นกลุ่มหนึ่งของโรคหลอดเลือดสมองที่มีความเสื่อมสภาพของเส้นเลือดทำให้เปราะและแตกได้ง่าย จนเลือดไปสะสมและกดอัดเนื้อเยื่อสมองหรือเส้นประสาทสมอง เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ผู้ป่วยพิการเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตหรือถึงแก่ชีวิตได้ สาเหตุหลักมาจากภาวะความเสื่อมของหลอดเลือดสมองจากอายุที่มากขึ้น รวมกับโรคประจำตัว เช่น ความดันโลหิตสูง เบาหวาน ไขมันในเลือดสูง พฤติกรรมการสูบบุหรี่ ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ทำให้เส้นเลือดเปราะและแตกได้ง่าย รวมทั้งสาเหตุอื่นๆ ดังนี้ค่ะ ภาวะหลอดเลือดโป่งพอง ผนังหลอดเลือดบวมและอ่อนแอ จึงแตกเกิดเลือดสะสมจนเป็นก้อนเลือดแห้ง เนื้องอกในสมองบางชนิด โรคที่มีความผิดปกติของการแข็งตัวของเลือด มีการเปลี่ยนสภาพของภาวะสมองขาดเลือด มีอาการปวดศีรษะเฉียบพลันและรุนแรง อ่อนแรง พูดลำบาก วิงเวียน จนไม่สามารถยืนหรือนั่ง หรือทรงตัวได้ ผู้ที่มีความเสี่ยงสูงได้แก่ผู้ที่เป็นโรคความดันโลหิตสูง หรือเคยตรวจพบความผิดปกติของหลอดเลือดในสมอง หลอดเลือดโป่งพอง การป้องกันโรคเลือดออกในสมอง รักษาและคุมโรคความดัน เบาหวาน ไขมันในเลือด ควบคุมรักษาโรคหลอดเลือด โดยเฉพาะโรคหลอดเลือดสมองโป่งพอง ไม่สูบบุหรี่ ไม่ดื่มแอลกอฮอล์ สำหรับโรคหลอดเลือดสมอง การแพทย์จีนสมัยใหม่ ไม่เพียงแต่รักษาจากต้นเหตุฟื้นฟูโดยองค์รวมเท่านั้น แต่ยังมุ่งเน้นฟื้นฟูร่างกาย เพื่อลดอัตราการพิการ และลดโอกาสการกลับมาเป็นซ้ำ เอินเวย์ได้เลือกใช้ต้นตำรับยาสมุนไพรจีน ซึ่งมีความโดดเด่นในการป้องกันและรักษาโรคหลอดเลือดสมอง โดยมีกลไกการออกฤทธิ์สำคัญ ที่ช่วยให้เลือดกลับไปเลี้ยงสมองได้เต็มที่โดยการทะลวงเส้นลมปราณ สลายเลือดคั่ง ผลักดันการไหลเวียนของเลือด ฟื้นฟูระบบประสาทและเซลล์สมอง ซ่อมแซมเนื้อเยื่อที่ได้รับบาดเจ็บ เพิ่มความยืดหยุ่นของหลอดเลือด ลดการอักเสบปริแตกของหลอดเลือด ยับยั้งการก่อตัวของลิ่มเลือด ลดระดับไขมันในเลือด ระบบหลอดเลือดก็เหมือนท่อน้ำ มีการติดขัดเพิ่มขึ้นปีละ 1% ตามอายุที่เพิ่มขึ้นและปัจจัยเสี่ยง หมั่นใส่ใจดูแลหลอดเลือดให้โล่งสะอาด เลือดไหลเวียนดี สุขภาพดี ชีวิตยืนยาว การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02-7514399